สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพามาดูมีดเป็นสุดยอดสัตตาเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับที่เราดูลักษณะยันพุทธหน้าเกี้ยวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมี เอ่อเกจิท่านหนึ่งที่เขาพอพูดถึงยันพุทธหน้าเกี้ยวหรือหน้าสมพงษ์ปั๊บก็จะเป็นหลวงพ่อเดิม แต่ว่าในการเป็นหลวงพ่อเดิมนี่ก็จะมีหลวงพ่อกันนะครับที่ที่ใช้ตัว ตัวยันพุทธหน้าเกี้ยวเหมือนกันแล้วก็แต่ลักษณะใบมีดเนี่ยจะเป็น ใบมีดที่ทำให้เห็นความแตกต่างระหว่างหลวงพ่อกันกับหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้ผมไปอะแดปฝัก เป็นฝัก มีดหมอหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาเข้ากับ ฝัก มีดหลวงพ่อเดิมที่ผมพูดถึงนี่แหละครับผมไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยึดโยงนะครับหรือไม่ไม่ได้การันตีว่าสิ่งที่ผมถืออยู่ในมือนี้ในมือนี้เป็นของแท้นะครับ ด้วยสาเหตุหลายๆประการก็แต่ผมมองว่าเป็นเป็นน่าจะเป็นมีดมีดหลวงพ่อกันหรือไม่ก็มีดหลวงพ่อเดิมในยุคปลายๆนะครับแต่ถ้าจะเป็นไปได้ก็คือจะเป็นไปได้ในระดับนั้นมากกว่าแต่ที่แน่ๆที่เป็นไปได้แล้วคือหนึ่งผมเป็นคนครอบครองและสองเนี่ย เออก็มีความงดงามครับเพื่อนๆเวลา เวลาที่เอามามาเข้าฝักเวลาที่เอามาเออรีวิวหรือเวลาที่เอามา มาให้ความรู้เนี่ยก็คงผมคงไม่ให้ความรู้ในลักษณะที่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมโดยตรงนะครับเพราะว่าก็อายยอมยอมรับว่าอาจจะอาย พี่ๆที่เป็น เอ่อกูรูด้านหลวงพ่อเดิมซึ่งมีมีดที่คุณลักษณะตรงกว่าและก็มีความลึกในเหล็กปีมีความลึกในตัวยันมีความลึกในด้ามมีความลึกในฝักมากกว่า อันนี้ผมก็อธิบายในลักษณะที่คุณเป็นความงดงามกันละกันก็ ก็คงไม่ได้ทำให้หลวงพ่อเดิมเสียหายและก็ไม่ไม่ได้ทำให้เอ่อ เอ่อที่เป็นสัตยานุศิษย์เนี่ยต้องขุ่นเคืองนี่ผมมีเงินในกระเป๋าแบบไหนเท่าไหร่ เอ่อผมก็บูชามาในตรงที่ผมไหวไม่ใช่ว่าผมจะไปหาหลวงพ่อเดิมให้ได้ถ้าไม่ได้หลวงพ่อเดิมไม่ก็ไม่มีมีดสักเล่มนี้ก็ไม่ใช่ผลดีนะครับเพื่อนๆเพราะว่าบางครั้งมีดหลวงพ่อเดิมตัวนี้ ขยับจาก สองแสน เกือบจะเป็นสิบล้านแล้วถ้าวันหน้าผมมีมีมีเงินมีทองขนาดนั้นผมก็ก็อยากจะได้เล่มที่มีเนื้อหาถึงๆมาถือ เหมือนพี่ๆเพื่อนๆเหมือนกันแต่ปลายคลิปแล้วครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูความงดงาม ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็จะอันนี้ผมนั่งรีวิวอยู่หน้าบ้านก็จะเห็นตัวยันครบ เห็นเอ่อยันพุทธครบเห็นตัวคาถาที่เป็นตัวอิติปิโสนะครับครบเครื่องนะครับ อ่าส่วน จะมีความแท้ถึงแค่ไหนก็ขอออกตัวไว้ก่อนว่า ไม่มีความรู้ถึงขนาดนั้นไม่สามารถจะการันตีได้นะครับปลายคลิปแล้วครับสวัสดีเพื่อนๆครับสวัสดีครับ